ขณะที่สำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตครับได้มีการจัดงานประชาสัมพันธ์โครงการคนภูเก็ตปลูกพืชอาหารปลอดภัยจากสารพิษครับ ที่ศูนย์การค้าเทสโก้โลตัสสาขาภูเก็ตครับนายเรวัตอารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานในการเปิดงานประชาสัมพันธ์โครงการคนภูเก็ตปลูกพืชอาหารปลอดภัยจากสารพิษและก็เยี่ยมชมภายกิจกรรมภายในงานด้วยนะครับซึ่งงานนี้ทางด้านของสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ตก็ได้จัดขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานส่งเสริมการผลิตและบริโภคพืชปลอดภัยจากสารพิษเป็นตัวอย่างให้แก่เกษตรกรเยาวชนและประชาชนในทุกระดับของจังหวัดภูเก็ตซึ่งบางพื้นที่นะครับก็เป็นสังคมเมืองพื้นที่จำกัดก็ได้มีการปรับนะครับในการใช้ความรู้ในการเพาะปลูกสำหรับพืชอาหารเพื่อบริโภคและก็ต่อยอดอาชีพเสริมสร้างรายได้รวมถึงการแปรรูปในการสร้างมูลค่าเพิ่มเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตภายในงานครับมีการแสดงผลงานการจำหน่ายพืชอาหารปลอดภัยของต้นแบบคนภูเก็ตการปลูกพืชอาหารปลอดภัยและสินค้าเกษตรจากสมาชิกเกษตรกรซึ่งก็มีให้เลือกซื้อมากมายครับมีการมอบรางวัลต้นแบบคนภูเก็ตปลูกพืชอาหารปลอดภัยจากสารพิษรางวัลการประกวดจัดสวนเกษตรสังคมเมืองและก็รางวัลการแข่งขันนะครับในการจัดกระเช้าผักผลไม้รวมกว่า 26 รางวัลและก็มีการสาธิตในการแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มพืชผักและก็เห็ดและก็มีกิจกรรมส่งเสริมการผลิตและการบริโภคนะครับพืชอาหารปลอดภัยอีกด้วยครับ